ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เป็นช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปนี้เราก็อยู่ในแอป OhCash นะทุกคนถ้าออกเสียงผิดต้องขอโทษด้วยละกันแอปนี้นะทุกคนก็จะเป็นแอปหาเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะมาถอนลองดูละกันว่าจะสามารถถอนได้ไหมแล้วก็เข้าเร็วไหมนะสำหรับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับตอนนี้นะครับผมมีอยู่ที่ 6,282 คะแนนนะครับในการถอนขั้นต่ำจะอยู่ที่10 บาทนะครับสามารถถอนได้ครั้งเดียวนะครับจะใช้คะแนนอยู่ที่ 1,400 คะแนนนะครับตัวต่อมานะครับจะเป็นการถอน 20 บาทนะครับตัวนี้สามารถถอนได้ทุกครั้งเลยแหละนะตัวนี้จะใช้คะแนนอยู่ที่ 2,800 คะแนนนะครับตัวต่อมาจะเป็น 50 บาทจะใช้คะแนนอยู่ที่ 7,000 คะแนนนะครับเพิ่มขึ้นมาอีกนะแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับสำหรับการถอนเข้า ทรูมันนี่ Wallet จะใช้คะแนนทั้งหมดอยู่ที่ 70,000 คะแนนค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะแต่การถอนขั้นต่ำนะครับ 1,400 คะแนนนะครับค่อนข้างที่จะน้อยแต่ยังสามารถถอนได้นะมาดูกันนะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราที่จะทำการไปถอนนะเดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนเพื่อนทำการเล่นกันก่อนนะครับหลังจากนั้นนะทุกคนให้เพื่อนสังเกตนะครับเล่นเพื่อสร้างรายได้กดคลิกเข้าไปตรงนี้ได้เลย หลังจากที่เพื่อนทำการกดคลิกเข้ามานะครับสังเกตตรงนี้นะ ด้านบนนะทุกคนตัวนี้จะเขียนว่าแอป OhCash สังเกตด้านล่างด้วยนะครับจะมีคำว่า Play Now นะครับด้านขวามือนะครับ จะเป็นการแสดงนะทุกคนบวก4คะแนนแบบนี้ใน1นาทีนะครับหมายความว่านะครับถ้าเพื่อนทำการเล่น1นาทีนะทุกคนหรืออยู่ในเกมนี้1นาทีเพื่อนๆจะได้รับคะแนนอยู่ที่4คะแนนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับพวกนี้นะครับลองไปเล่นดูได้นะสำหรับใครที่อยากลองเล่นลองดูตอนนี้นะครับผมก็เล่นไปแล้วแหละนะทุกคนนี่ทยอยเล่นไปแล้วแหละตัวนี้นะครับถ้าผมทำการเล่น2นาทีผมจะได้รับเพิ่มอยู่ที่9คะแนนแบบนี้นะทุกคนเป็นการเล่นที่ง่ายมากๆนะเปิดทิ้งไว้ก็สามารถถอนเข้า ทรูมันนี่ Wallet ได้แล้วมาดูกันนะครับสำหรับการหาคะแนนตัวต่อมาให้เพื่อนๆทำการกดคลิกได้รับเพิ่มเติมกดคลิกเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะสังเกตนะครับตัวนี้นะครับผมยังไม่ได้เล่นนะทุกคนแต่การเล่นนะทุกคนพวกนี้นะครับจะเป็นการทำภารกิจกดคลิกตรงนี้เข้าไปได้เลยนะครับนี่สังเกตนะครับถ้าเพื่อนๆทำการเล่น5นาทีหรือสะสมให้ครบ 20,000 เหรียญเล่น30นาทีสะสมให้ครบ 240,000 เหรียญแบบนี้นะครับเพื่อนๆจะได้รับทั้งหมดอยู่ที่ 960 คะแนนนะครับ สังเกตด้านล่างนะทุกคนนี้สังเกตด้านล่างตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะได้เป็นการแลกนะทุกคน110 คะแนนนะครับ สามารถแลกคะแนนจริงได้ 100 คะแนนนะ สามารถถอนออกมาได้แล้วก็แลกเข้า True Money Wallet ได้ มาดูกันนะครับว่าจะสามารถถอนได้ไหมนะครับ การเล่นการหาคะแนนก็จะประมาณนี้ละกันนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะ ว่าการถอนเข้า True Money Wallet ของเราจะสามารถถอนได้ไหมและก็เข้าเร็วไหม ให้เพื่อนๆนะครับทำการกดคลิกตัวที่เพื่อนๆจะทำการถอนได้เลย กดคลิกเข้าไปได้เลย ตัวนี้นะครับจะเป็นการใส่ True Money เป็นบัญชีนะครับ แล้วก็จะเป็นการยืนยันนะครับสำหรับ True Money อีกครั้งนะครับ ตัวนี้ให้เพื่อนๆนะครับทำการกรอกเบอร์ Wallet เข้าไปได้เลยนะทุกคนมาดูกันว่าเราจะสามารถกรอกแล้วก็สามารถทำการถอนได้ไหม ตัวนี้ตรวจเช็คด้วยนะครับว่าเบอร์ของเพื่อนๆถูกหรือเปล่านะครับ หลังจากนั้นก็ทำการกดคลิกตกลงนะจะเจอแบบนี้นะครับ แน่ใจหรือไม่นะทุกคนที่จะทำการถอนเข้า True Money Wallet นะทุกคนจำนวน 10 บาทนะครับ เพื่อนๆก็ทำการกดคลิกถอนนะครับ มาดูกันว่าเราจะสามารถถอนได้ไหมตอนนี้นะครับผมถอนสำเร็จแล้วนะทุกคนนี้ถอนสำเร็จแล้วนะจำนวน 10 บาทนะครับ ก็ทำการกดคลิกตกลง สังเกตด้านบนนะครับ มาดูกันว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่นะทุกคนหรือมีการถอนเงินเข้าหรือเปล่านะครับ นี่ตรงนี้นะครับจะเขียนคำว่าประวัติถอนเงินนะครับ ให้เพื่อนทำการกดคลิกนะครับ ตรงนี้นะครับจะแสดงนะทุกคนจำนวนการถอนนะครับ ช่วงเวลาและก็ รอการชำระเงินใกล้จะเสร็จนะทุกคนให้เพื่อนเลื่อนขึ้นล่างด้านบนได้เลยนะครับ นี่จะเจอตรงนี้นะครับ รับเงินสำเร็จทุกคนนี้ตอนนี้นะครับผมได้ทำการถอนเรียบร้อยได้จำนวน 10 บาทนะครับ ยอดก็อยู่ที่ 49 บาทนะทุกคนมันไม่ได้เยอะนะทุกคนจำนวน 10 บาทก็ถอนออกมาแล้วนะทุกคนถือว่าเข้าไวนะก่อนอื่นเดี๋ยวผมทำการ รีเซ็ตสำหรับแอปนี้ก่อนนะครับ นี่เห็นไหมตอนนี้ผมได้ทำการถอนเรียบร้อยแล้วนะทุกคนได้ทำการถอนการ ถอนเสร็จสมบูรณ์นะทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการถอนเรียบร้อย ผมว่าสายฟรีก็เล่นได้นะทุกคนสายเชิญเพื่อนก็สามารถทำได้เช่นกันสายฟรีนะครับถ้าไม่มีการเชิญเพื่อนเล่นแต่แอปพวกนี้นะครับผมคิดว่าเป็นแอปที่เหมาะสุดๆเลยนะครับเพราะตัวนี้นะครับเป็นเกมที่ฟรีไม่จำเป็นต้องเติมนะครับสำหรับสายฟรีเล่นประมาณ 1-5 วันนะครับก็สามารถถอนขั้นต่ำได้แล้ว 10 บาทนะครับพวกนี้นะครับเป็นคะแนนที่หาได้ง่ายๆนะทุกคนลองไปเล่นดูได้นะสำหรับใครที่ลองเล่นอยู่นะทุกคนหรือกำลังเล่นนะทุกคนเม้นใต้ล่างคลิปหน่อยละกันว่าสามารถถอนได้เหมือนผมหรือเปล่านะครับเกมนี้นะครับก็เป็นเกมฟรีนะครับสามารถถอนได้ง่ายๆไม่ถึง 7 วันนะครับลองไปเล่นดูได้นะเป็นเกมที่เปิด แล้วก็สามารถทำการถอนออกมาได้ทำภารกิจในเกมนะทุกคนตัวนี้เพื่อนๆลองพิจารณาดูเลยกันว่าเกมนี้เหมาะกับเพื่อนๆหรือเปล่า ตรงนี้นะครับสำหรับใครที่อยากลองเล่นลองดูเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิ้งก์ไว้ใต้ล่างคลิปและการลองไปเล่นดูได้ ก็มาอัปเดตละกันนะครับสำหรับใครที่อยากดู EP ที่แล้วนะทุกคนลองไปดูในช่องของผมได้นะโอเคถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้หรือคลิปนี้มีประโยชน์ตอนเพื่อนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ